บิกิโตะ บิกิโตะบิกิ <laughs> โดนขู่
ก็คือเราจะเล่นกันแบบนี้ก็คือมีฆาตกรหนึ่งคนแล้วที่เหลือก็คือเป็นคนทั้งหมดใช่ไหมก็คือเล่นแบบปกติแต่ต้องตามหาว่าใครเป็นฆาตกรแต่ฆาตกรมีสิทธิ์ที่จะข่มขู่ใครก็ได้หนึ่งคนสมมุติว่าเจอคนหนึ่งเงี้ยแล้วถ้าเขาเดินตามมาแล้วสมมุติว่าโดดท่อเงี้ยแล้วโผล่ขึ้นมานั่นคือการถูกข่มขู่ว่าฆาตกรกำลังขู่คุณอยู่คุณจะต้อง
อ๋อ
เป็นคนที่คอยสนับสนุนฆาตกรแต่จะต้องแบบ ขอความช่วยเหลือคนอื่นว่าช่วยผมด้วยผมโดนข่มขู่อะไรทำนองเนี้ยแต่ห้ามพูดว่า
อ๋อ
ช่วยผมด้วยแล้วก็ห้ามบอกห้ามพูดว่าคนนี้เป็นถ้าสมมุติว่าไอ้คนที่ฆาตกรขู่ไปปุ๊บรู้สึกหมดประโยชน์แล้วสามารถฆ่าทิ้งได้เลยแล้วก็หาคนข่มขู่ใหม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าฆาตกรเห็นแล้วคนคนนั้นอ่ะไม่เห็นเดินออกไปเลยอันนั้นถือว่าขู่ไม่สำเร็จนะแล้วคนที่โดนข่มขู่ไม่สามารถกด report ได้นะถ้าสมมุติว่าเห็นฆาตกรฆ่าสมมุติว่าพี่ขู่แครอทถ้าประชุมปุ๊บแครอทก็ต้องพยายามพูดเข้าข้างฆาตกรด้วยแล้วก็พยายามพูดให้คนอื่นช่วยตัวเราด้วย
อ๋อต้องต่างคนต่างเห็นเรามีสิทธิ์เห็นต่าง
เรามีสิทธิ์เห็นต่างทุกความต่างมีสิทธิ์
อ๋อ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้า
สวัสดีครับเดี๋ยว รายการข่าวเหรอเนี่ย
ได้ปิดไลฟ์
อย่าข่มขืนด้วย
เออไม่ข่มขู่ข่มขืนอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วมาถึงเอาเลยหรือเปล่าปิดไฟเดี๋ยวลงหลุมโชว์ เดี๋ยวลงหลุมโชว์มีใครหลงมาหรือเปล่า มีใครหลงมาไหม ลงหลุมโชว์หน่อยเฮ้ย ไม่มีใครมาเลยเหรอ ต้องมีดิ มีคนมาหน่อย เขาอยู่กันสองคนครับตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวบีโตะบีโตะ บีกิโตะ บีกิโตะบีกิโตะ บีกิโตะ บีกิโตะบีกิ โดนขู่ โดนขู่มานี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 ่ก่อนมานี่ก่อน มานี่มานี่มานี่ เดินมาเดินมาเดินมา โดนขู่อ่ะโดนขู่อ่ะ คนสร้างกฎมานี่เลย เดี๋ยว ปิดไฟด้วย ลงมาลงมาเหมือนมีคนอยู่แถวนี้ มา นี่มานี่ ไม่กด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  ไม่กด ไม่กดครับ ไปไหนดีไปไหนกันดีต่อไปไหนกันดีต่อ เราต้อง <laughs> อย่าจะเดินตามมาเดี๋ยวคนสงสัย ไปที่อื่นไปที่อื่น ทำเป็นทำภารกิจแกล้ง ไปหาบิกิโตะแป๊บหาบี <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ยหาย ไปไหนมานี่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  เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ข้างหน้าห้องกดเลยไม่ได้ ต้องไปที่ไกลๆ ไกลคน แถวนี้น่าจะมีคนอยู่ ให้เขาทำภารกิจแป๊บ ขึ้นมาขึ้นมานะนักโทษ นักโทษ นี่เลยนี่เลย ทำ quest แกล้งทำ quest มีใครอยู่ข้างบนไหมไม่มี สวยสวย ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยแถวนี้คนเยอะ แถวนี้คนเยอะ แถวนี้คนเยอะบีโตหายบีกิโตหาย เฮ้ย เอาแล้วบีโตหาย เขาจะเดินไปเจอศพแล้วครับ บอกเลยว่า นี่ไง
เฮ้ย
หนูชำระล้างกับ Wavezy อยู่ชำระล้างตัวกับ Wavezy
ใช่
เฮ้ยชำระล้างอะไร
แต่ตอนแรกพี่เดินกับคุณเวฟอยู่
เรากำลังอาบน้ำกับพี่เวฟอยู่
เฮ้ย
เขาอยู่ขวาล่าง
แต่เมื่อกี้เหมือนอยู่กัน4คนใช่ไหม ที่อยู่ข้างบน แต่ว่าบิกิโตะไม่ได้อยู่ด้วย
เฮ้ยพี่บี
เป็นสามหมอ
ดีมพี่เชื่อใจแกนะเว้ย
เราก็เชื่อใจ
หนูไม่รู้หนูจะเชื่อใจดีมหรือดีมมันซื้อใจหนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมกับบีจิโตะกด reactor เรากดแบบเอามือคุณบีจิโตะจับมือผมแล้วจับที่ reactor ด้วยความรักอะ
พูดมากกว่าไอ้เชี่ยมึงคนแรกเลยไป
เดี๋ยวยังไม่ได้ข้อมูลจากแครอทเลย
ไม่ผมจะบอกว่ามันอยู่ขวาล่างมีใครได้เดินลงไปบ้างไหมแบบว่าผ่านๆอ่ะ
เพยังไม่ได้เพกำลังจะไปขวาล่างแต่ยังไม่ได้เดินไปเลย
ถ้าไม่โหวต skip นะไม่งั้นดีม มัน
โหวตใครเนี่ย
skip
skip
ข้อมูลไม่พอครับขอ
นี่ผมตายฟรีเหรอครับเนี่ย
เอา
เอ้ยผีห้ามพูดไม่
เออว่ะ
no
เออ เอาแล้วบิกิโตะโดนขู่เดี๋ยวฆ่าบิกิโตะดีกว่าเอาเป็นว่าเราจะฆ่าบิกิโตะนะครับ เดี๋ยวไปเรียก อยู่มานี่มานี่มานี่เร็วมานี่ไปห้องที่ไม่มีใคร ไปห้องที่ไม่มีคน มานี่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  มานี่เลยตรงนี้ไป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 ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ไว้โอเค อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรง มานี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไปไหนไม่ต้อง quest เฮ้ย เดี๋ยวขอแอบแป๊บ เออ เออ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเดี๋ยวหา ขู่คนต่อ ขู่ใครดี ขู่ใครดีครับเฮ้ย มานี่มานี่มานี่ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา เอ้าโอ้โห ไม่ทัน
เออบีบีตาย
ไม่นะพี่บี
ศพอยู่ตรงไหน
เคยเขาอยู่
อยู่แถวลาวาฮะไม่มีข้อมูลอะไรเลยแต่เห็นศพอยู่แถวลาวา
คือไม่มีใครเห็นอะไรเลย
ใช่ไม่เห็นอะไร
สงสัยดีมเลย
ใช่เพราะเมื่อกี้เราก็อยู่กับ
หนู
ทีมไหน
ดีมทีเฮด
ใช่
หนูกำลังพอดรักกับแครอทอยู่แสดง
เขา
เฮ้ย
ว่า
ดีมี่แน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่มีทางหรอกจากการ
ดีมี่เป็น impostor มาหลายตาแล้วพร้อมกับบีจิโต
เดี๋ยว
จากตาที่แล้ว
ตาที่แล้วพี่บีเป็นไม่ใช่เหรอ
โอ้ตอนนี้มึงก็เป็นไง
เดี๋ยวตานี้ดีไม่ได้เป็น
เสียงเข้มขึ้นนะเนี่ย
เป็นไปไม่ได้
อืม
Wavezy อยู่กับผมตรงห้องกล้องตลอด
เอ๊ะ
ถูกต้อง
จิมมี่มีแกคนเดียวที่อยู่คนเดียวอะ
ผมอยู่กับศพพี่บีไง
โอเค
ผมว่า
โหด
เดี๋ยว
เลย
ล้อเล่นนะโหลล้อเล่น เดี๋ยว
นี่อ่ะ
เดี๋ยวพูดเล่นดี
หลุดปากหรือเปล่า
โดนแล้ว
คือเว้ยถ้าโหวตผมแล้วผมไม่ได้เป็นนะ
ที่รักโหวตเลย
แครอทเป็น
ที่รักโหวต
แครอทเป็น
ที่รักแครอทไม่ได้เป็นแครอทพอดรักอยู่กับเราแครอทพอดรักอยู่กับเรา
ก็บอกว่าแครอทเป็นนะเหรอ แกมันนางเพชรสยา
บอม
อย่ามาใส่ร้ายแฟนเรานะ
แกนะแกอย่ามาพูด
ไม่อย่ามาใส่ร้ายแฟนเราไม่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 
อะไรวะเนี่ย
นางเพชรสยาแกนะแก
ไม่ไม่ ไม่ไม่แครอทพอดรักกับเราอยู่ถ้าไม่ใช่ก็แครอทแล้วแหละ
ทำไมฆ่าตอนไหนว่าอยู่ด้วยกัน
แต่เราว่าถ้าแครอทตายเนี่ยกูว่าแพรรี่แน่เลย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วทำไมไม่ ไม่ใช่วะ
เกมไม่จบ
ทำไมมันนัวจังเลยฮะเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยเกมไม่จบว่ะ อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปหาขู่คนต่อ ขู่ใครดี ขู่ใครดีเอ่ย มีคนหยุดเฮ้ย quest เขาจะเสร็จแล้วไม่ quest จะเสร็จเดี๋ยว quest จะเพิ่งเสร็จหาขู่ก่อน มีใครอยู่ในนี้ไหม ไม่มีแล้วไปไหนแล้วเนี่ย quest ใกล้แล้วว่ะ เฮ้ยไม่เอา อย่า ลงหลุมลงหลุม ลงหลุมเฮ้ยอย่าทำเป็นไม่เห็นเฮ้ยอย่าทำเป็นไม่เห็น อย่าสีส้มแครอทอย่า แครอทมานี่แครอท แครอท ไปไหนเราขู่แล้วนะ เฮ้ยไม่ให้ทำ quest ไม่ให้ทำ quest ไม่ให้ทำ quest อย่ามีใครมาเห็น มีใครมาเห็นนี่จบเลยนะ ไม่ขอร้อง <laughs> ขอร้องอย่ามีใครมาเห็นงั้นเราต้องขู่เราต้องขู่อีกคนนึงเราต้องขู่ เดี๋ยวขอหน่อยขอดักหน้าประตูตรงนี้อย่าให้ใครเข้าประตูนี้ครับมันมีประตูอีกฝั่งนึงอ่ะ งั้นเราดักตรงนี้แล้วกัน โอ้ใจเต้นตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะอย่าขอดักขู่คน <laughs> เขาเรียกว่าดักขู่คนเราฆ่าอีกคนเดียวเราชนะเลยนะครับ ฆ่าอีกแค่คนเดียว ไม่ <laughs>
เจอที่ไหนครับ
หนูไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆมันก็ขึ้น report มาให้อ่ะแต่หนูหยุดแถวๆตรงลาวา
อ่ะตรงไหน ผมอยู่ที่จับชีพจรนะเว้ย
ที่จับชีพจรอยู่ตรงไหนวะ
ข้างลาวาเลย
อ๋อพี่เวฟพี่เวฟหนูเชื่อใจพี่นะ
เชื่อใจว่า
เชื่อใจว่าพี่ไม่ได้เป็น
ถูกต้อง
งั้นเรามาร่วมมือกันโหวตเขากัน
คุณหรือเปล่า
หนูเชื่อใจพี่
คุณหรือเปล่า คุณเวฟอยู่กับผมที่ห้อง security ตาที่แล้วผมเดินแยกกับคุณเวฟ
พี่เวฟโดนข่มขู่พี่เวฟโดนข่มขู่หนูเดานะเพราะว่า
แน่ใจเปล่า
ไม่ก็พี่อยู่กับพี่เวฟอะแล้วจากนั้นศพก็อยู่กับพวกพี่อะแล้วหนูดีๆหนูเดินมามีปุ่ม report อะที่รักแครอทแครอทแครอทตายแล้วเราไม่ได้
คุณคิวแล้ว คุณคิวแล้ว self report หรือเปล่า
ไม่พี่ดีมหนูว่าพี่
คุณคิวแล้ว self report หรือเปล่า
เป็นพี่ดีมไม่พี่เป็นไม่
self
หนูไม่โวยวายไม่โอ้หนูว่าก็ไม่เชื่อพี่เหมือนกันแหละพี่เวฟหนูเชื่อว่าพี่เวฟไม่ได้เป็นพี่เวฟโดนข่มขู่ใช่ไหมพี่เวฟต้องอยู่ข้างหนูนะพี่เวฟหนูรักพี่เวฟนะ
แค่เราเดินตามตลอด
เดี๋ยว
พี่เวฟหนูเชื่อว่าพี่เวฟโดนข่มขู่ไม่งั้นพี่เวฟไม่
แค่เราเดินตามตลอด
เอาไงดี
เดินตามดีมหรอกใช่ไหม
ก็ได้ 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 ไม่
แกมันนางเพศสยาแพรรี่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
จบแล้ว
ไม่
นางเพศสยา แกบอกกับฉันมาตรงๆเดี๋ยวนี้เลยแพรรี่แกโดนเขาเข้ามา
โยนเขาลง
สวย สวย
กูไม่รู้กูว่ากูโดนข่มขู่ได้เลยเอ้ยกูโดนข่มขู่
คุณเวฟ
มึงเพิ่งมาขอความช่วยเหลือตอนนี้แล้วตอนที่มึงหมดกูล่ะแพรรี่ตอนที่มึงหมดกูตอนนี้มึง
นี่
กูเรื่องลาวาแล้วแพรรี่
เคย นี่กับพี่
เราชอบการข่มขู่ impostor นี่ไม่ต้องพูดอะไรเลยคือเถียงกันเองหมดเลยอะ
อยู่นิ่งๆเงียบ
ไปครับคุณเวฟ
ใจร้าย
คุณเวฟ
ๆ
เป็นไงผมเถียงนะ